เมื่อวานประชุมวิปรัฐบาลนะครับท่านประธานวิปท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ย ก็บอกว่า ขอร้องสสรัฐบาล เนื่องจากจะมีโหวตในวันพุธพรุ่งนี้กับวันพฤหัสวันที่ 14หลายครั้งเพราะนั้นก็ขอร้องว่าทุกท่านภารกิจหลักอยู่ที่สภา ส่วนวันที่ 15 นั้นใครติดกรรมาธิการนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ขอร้อง 14 นี่ไม่ได้เลย เพราะนั้นเพื่อไทยเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะประชุมแล้วพรรค ประชุมพรรคที่พรรค ก็จะบอกไม่ให้สสเดินทางไป เชียงใหม่
หมายถึงว่ากำชับใช่ไหมครับไม่ได้ห้ามใช่ไหมฮะ
กำชับ ห้ามเลยครับ
อ๋อห้ามเลย
อันนี้ห้ามเลย ประธานวิปดุมากเมื่อวานบอกห้ามเด็ดขาด ก็ขอความร่วมมือไม่อยากให้สภามีปัญหาในการโหวตเพราะว่ามันจะมีกฎหมายปปทเข้า มันจะมีการแก้ไข5มาตราเพราะนั้นจะโหวตเกือบทุกมาตรา นั้นก็ท่านก็เลยขอร้องไปคงไม่มีปัญหาเพราะพรรครัฐบาลร่วมมือ พรรครัฐบาลทุก
ทีนี้มองยังไงเพราะฝ่ายค้านเองเขาก็มองว่าการที่คุณทักษิณไปเชียงใหม่มันเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่าเพราะว่า มีหมายกำหนดการอาจจะพบ แฟนคลับอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
แล้วแต่จะมองแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ท่านทักษิณไปหลักๆคือไปไหว้บรรพบุรุษ ผมเข้าใจว่าไม่ได้นัดหมายอะไรหรอกเพียงแต่คนอย่างว่าแล้วนะคน มีคนรักมีคนไม่รักเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหานี่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเท่าที่ทราบข่าวเนี่ยไม่ได้นัดหมายคณะไหนเลย ไม่ได้หมายกลุ่มไหนเลยแม้ญาติบางท่านก็ยังบางคนที่เป็นสนิทกันหลายท่านยังโทรมาว่าเอ๊ะตกลงผมไปหรือเปล่า ผมบอกไม่ได้ไปเลย ในคณะที่ท่านอาจจะเป็นส่วนตัวมากกว่า ผมมองเป็นส่วนตัวมากกว่าเพราะว่าท่านไม่ได้พบญาติพี่น้องตั้งเกือบ 17-18 ปีแล้วก็ไปไหว้บรรพบุรุษเป็นเรื่องปกติเลยไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องโยงประเด็นการเมืองหรอก